กราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ นี่ก็มาย้อนยุคพี่น้อง มาเฮ็ด รถเล่นให้เนาะลูกชายเด้อพี่น้องเด้อ อุปกรณ์เขาก็มีไม้ไผ่ กระป๋องนมพี่น้อง กระป๋องนมเก่าเนาะ ตั้งแต่กะหน้าน้อยๆบ่ได้มักเฮ็ดเองพี่น้องรถประเภทนี้พี่น้องเอ้ย ตั้งแต่อายุ ห้าขวบนี่ เริ่มเฮ็ดเองเลยแหละ เพราะว่า แต่สมัยตะกี้มันกับของลิ้นนี่มัน บ่ได้สู้ลิ้นน้ำหมูน้ำพวกกับพี่น้องเลย เพราะว่าครอบครัวทุกข์ยากเนาะ ก็เลยเฮ็ดเอง ก็สิมาเฮ็ดให้ลูกชาย บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมักหรือบ่ เฮ็ดรถกระป๋องเด้อพี่น้องเด้อ กระป๋องนมเปล่าแหละ มันก็จะเข้าสนิมเนี่ยเพราะว่ามัน เก็บมาแต่กองขยะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปไส อยู่กับลูกกับเมียพี่น้องเอ้ย วานก็ไปขุดกับเมื่อยแล้ว เฮ็ดเองแล้วแต่ก็ เดี๋ยวพอเฮ็ดรถให้ลูกก่อนลูก เดี๋ยวพอเฮ็ดรถเลย บ่ให้บ่ให้บ่ให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเฮ็ดรถให้ก่อน เฮ้ย รถกระป๋องรถกระป๋องนี่
ไม่ ปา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 
อืมอืมป่าป่า แล้วก็ แล้วก็พาไม้แบบนี้พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวพอเช็ดหน่อยนี่
เออ
คักแล้วแลลิ้นแล้วตอนยังน้อย
เออ
ลิ้นกับอ้าย พอเพื่อนก็อยู่ใกล้หมู่ อยู่ป่าอยู่ดอนเพื่อนเจ้ากัน มาย้อนยุคก่อนพี่น้องเอ้ยเด็กจะเข็ดอ้าแบบเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องผ่าใครกัน เอาไปแล้วก็เฮ็ด นั่นมันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าไม่กดวะ เออไม่ตะเกียบสื่อเนาะ ไม่ตะเกียบวะ นี่เอาไม่ตะเกียบก็ได้สื่อดี หาตะปูเจาะหูเด้อพี่น้องเด้อ ตะปูเจาะหู อืม รถกระพอง <laughs> แต่เก่าเคยเห็นลิ้นเองพี่น้อง โอ้หูบ่อยากถึงวะ โอ้ยหูบ่ถึง หูบ่อยากถึงหูบ่อยากถึง เจาะมา มาก็จะได้แบบนี้ก็ ดูว่าตาเมฆสิลินบ่เนาะ แต่เก่าก็แต่ยังน้อยมักหมักรถ นางยางบ่เห็นเนาะ รถนางยาง ได้ละเอา ใส่รถละ ใส่นางยาง เห็นรถยางคือหมู่แต่เก่า ได้รถจกรถยังบ่ได้นำหมู่ละ รถที่เขาขายแบบว่า งามๆในตลาดนะ เห็นแต่นี่แหล้วพี่น้องนี่ กระป๋องนมนี่แหละ อืมแล้วก็โย่ไปเด้อพี่น้องเด้อ ฮ่าเริ่มเริ่มสนใจแล้ว เมฆนี่ เมฆเอ้ย
อ้าวในรถใหม่
ย่างไปย่างไป โอ้โอ้ อืม ยิ้มแล้วน่าจะหมักแล้วนี่ หมักบ่ลูก เดี๋ยวพอเห็นในขั้นหนึ่ง <laughs> กระป๋องก็มีแต่สนิม เดี๋ยวจะไปหาเพื่อนแถวหน่อยมันจะเป็นไร เดี๋ยวไป เออ เออโอ้เดี๋ยว รถกระป๋อง อย่างไปลูก เออให้เป็นเลย ออกแดดได้เลยห่อนนะ หมักแล้วพี่น้องได้ของดินใหม่แล้วบัด ขับมาห่มลูก แดดนะฮะ เดี๋ยวสิเฮ็ดให้เพิ่นสี่ตีนอีกบัด ได้รถใหม่อีกแล้วพี่น้อง เฮ้ยมีแต่เหี่ยวได้ไหมของมาเหี่ยวนี่นะ
เอาในนี่ก่อนนี่เลย
เฮ็ดให้เพิ่นอีกคันหนึ่งพี่น้องเอ้ย
เห็ดมันแปลน เบิ้งเบิ้งเบิ้งพอมันยับออกลูก น้ำออกพอมัน
สิหามโต๊ะมาไว้นี่เด้อพี่น้องเด้อ
มาวนแต่โทรทัศน์นะแม่อยู่ มาเห็น
เห็ดสองคันไปใช้แล้วคันหนึ่ง
มาเห็ดเจ้าหลินให้ลูก
<laughs> อืม
ตาเอ้ยห้ามโต๊ะกับนะ ลุงทำมาที่ไหนนะ
เฮ็ดให้เป็นสองคัน บึนบึน บึนบึน อนามัยเด้อพี่น้องเด้อหลังบ้าน หกแห้งเลย อันก็สิส่วนทิ่มแล้วนี่ ปลูกผักแล้วมันบ่ขึ้น
มาเฮ้ยเราเอาขี้ดินหันเอาออก
มาใส่พุ่นเนาะ